สวัสดีค่ะ ดูดวงกับ เก้า ได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ดูดวงราศีพิจิก เดือน มิถุนายน 2565 มี 24 เรื่องค่ะ เรื่องที่ 1 การงาน 75% เรื่องที่ 2 การเงิน 70% เรื่องที่ 3 การเดินทาง การเดินทางต่างจังหวัด การเดินทางต่างประเทศ การเดินทางต่อวีซ่าต่างๆ 62% เรื่องที่ 4 โชคลาภ 56% เรื่องที่ 5 การเรียน การเรียนเพื่อเลื่อนชั้น การเรียนเพื่อเพิ่มทักษะต่างๆ การเรียนพิเศษ การเรียนวิชาชีพ การเรียนเพื่อจบการศึกษา 100% เต็มค่ะ เรื่องที่ 6 ความรัก ความรักของหวานใจดวงใจสุดที่รักสิ่งล้ำค่า ได้ 65% ค่ะ เรื่องที่ 7 การขายที่ดิน 100% เต็มค่ะ เรื่องที่ 8 การขายบ้าน 75% ค่ะ เรื่องที่ 9 มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไหม 65% ค่ะ เรื่องที่ 10 มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไหม 35% ค่ะ 35% ค่ะ เรื่องที่ 11 การมีบ้านใหม่ 70% ค่ะ เรื่องที่ 12 การออกรถใหม่ 90% ค่ะ เรื่องที่ 13 เรื่องของที่อยู่อาศัย หรือเลขที่บ้านที่กำลังอยู่ หรือเลขที่บ้านที่กำลังจะไปที่บ้านใหม่ หรือเลขที่ห้องที่กำลังอยู่ หรือเลขที่ห้องที่กำลังจะไปที่ห้องใหม่ 56% ค่ะ เรื่องที่ 14 สุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจ 70% ค่ะ เรื่องที่ 15 การสอบข้าราชการ การสอบเข้ามหาวิทยาลัย การสอบเข้าสถานที่ต่างๆ 100% เต็มค่ะ เรื่องที่ 16 การค้าขาย ค้าขายออนไลน์ ค้าขายตามตลาดนัด ตามตลาดสด ตามข้างถนน ตามห้างสรรพสินค้า ค้าขายออนไลน์ 100% เต็มค่ะ เรื่องที่ 17 การใช้หนี้ 65% ค่ะ เรื่องที่ 18 การเลิกกับมือที่ 3 70% ค่ะ เรื่องที่ 19 การติดทหาร 70% ค่ะ เรื่องที่ 20 มีเจ้ากรรมนายเวรตามไหม 36% ค่ะ เรื่องที่ 21 การชนะคดีความ 70% ค่ะ ไม่ใจร้อนวู่วามค่ะ เรื่องที่ 22 การออกจากเรือนจำ 70% ค่ะ เรื่องที่ 23 การมีลูก 75% ค่ะ เรื่องที่ 24 ความสมหวัง 75% ค่ะ ขอให้มีความร่ำรวยเยอะๆค่ะ ขอให้ความรักของทุกคนสมหวังค่ะ ขอให้มีทางออกที่ราบรื่นสำเร็จสมหวังค่ะ ขอให้ความรักของทุกคนสมหวังค่ะ โชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ